ที่เป็นนั่น ภาพที่ต้องจารึกไปนั้นมีฤทธิ์มีภาพประวัติศาสตร์ ที่ท่านชายได้มอบพระบรมสารีริกธาตุมา ขวัญและกำลังใจและสิ่งที่เคารพบูชา เป็นที่สักการะชั้นสูง ก็นำไปวางไปตั้งในที่ที่เหมาะสม เดินไปกราบไหว้ เอาขอท่าพนมมือพนมมือครับพนมมือ ถ่ายภาพและช่างภาพเชิญ โอเคครับขอบคุณมาก มีพานไม่มีพานมีอะไรใส่ที่ ควร ก็เป็นของสูง ใส่พานวางไปตั้งไว้ที่อันควรเขาเป็นของสูง สักการะ เอาเลยนะผมจะมานั่งช่วยร่วมถ่ายรูปเลยครับ เอาแล้วออกก่อนครับ ครับ เดี๋ยวนะครับทุกท่านนะ
ไปเลย
อันนี้หมู่ใหญ่จริงๆ
มีส่วนร่วมไปเลย
แฟนรูปหวาน
เอาออกก่อนเอาออกไปข้างในเอาออกมาได้อยู่ตรงนี้เอาออกมาโอเค
ได้เป็นภาพประวัติศาสตร์
เอาขาดอ่ะ
ไปแค่นี้แสดงหน่อย
มาเลยครับภาพชุดใหญ่เลยครับภาพชุดใหญ่
เออเต็ม
โอ้ยใช้เลนส์กว้าง ใช้เลนส์กว้าง
<laughs>
เรา ขอบคุณมากครับโอ้ท่านชายครับ ต่อไปท่านลงที่จะชัยถ่ายรูปละ100 บาทการกุศลนะ
กศนครับ
เพราะเมื่อเช้านี่โอ้โหถ่าย แล้วถ้า รูปละ100 บาทตอนนี้ก็ได้สองหลายพันแล้วนะ
บำรุงมูลนิธิ
ข้อมูลที่ได้หลายพันแล้ว อาจารย์อ่ะเดี๋ยวอาจารย์สุดภาพสวยนั่งนั่ง
เอาถ่าย
อาจารย์ เนี่ยนะภาพเนี่ยสวย ไม่ต้อง เนี่ยสวยครับ